สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้อง เพิ่มเติมกับมือกล้องบ่าวเจเพิ่นมาจับกล้องให้นะพี่น้อง กะสิมาเฮ็ดอ่อมหอยสู่พี่น้องกินคือเก่าเลยพี่น้อง ไปเก็บหอยมาก็ขังไว้คืนนึงแล้วเนาะ กะคายขี้คายหยังแล้วก็เฮาก็สิมาเฮ็ดอ่อมหอยเด้อบัดนี้ เก็บผักนางเลิศพี่น้องข้างเฮือนนี่แหละ งามงาม อยู่ไฮ่แฮ่งงามเลยพี่น้อง เก็บผักนางเลิศ พาพี่น้องไปเก็บหมากเผ็ด เก็บผักหอมซี ตัวนี้สิใส่ผักหอมซีแหน่จักหน่อย ตัวนี้มักกิน
สวนตัวปลูกฮะ
หมากเผ็ดกับพี่น้องเอ้ย หมากเผ็ดกับสิตายเมื่อแหละ ใส่หลายรสพี่น้องถึงแซ่บ นี่เก็บไปหลายรส มื้อแลงสิมาเก็บอยู่ มื้อแลงสิมาเก็บไปใส่พันปลา สิเฮ็ดพันปลากินมื้อแลงนะพี่น้องเอ้ย ไปเก็บหมากเผ็ดก็พอนะพี่น้อง หมากเผ็ดก็สิตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวได้ปลูกใหม่ มื้อแลงดึงสายน้ำมาหดอีกก่อน
คือตำแล้วบัดนี้
ฮะ
คือตำเนาะ ตำตัวใดก็หดตัวนั้น
กะสวนนั้นหดทุกมื้อได้สวนนั้น เพราะว่าอีพ่อดึงในน้ำไปหดอันเบี้ยยาง สวนนี้มื้อหดมื้อบ่หด ต้นมะเพ็ดก็สูงสูงพี่น้องเอ้ย แม่นสูง 190 เพิ่นบอกต้นมะเพ็ดนี่นะ จนนี้ก็ร้อยอัน 70 ปลายแล้วก็ 176 แล้ว สูงกว่าคนปลูกเลยพี่น้อง แย่งขึ้นหลาย
เก็บมันเบิดอันละบ่
ปะไว้เป็นการนี่พี่น้อง อันนั้นแก่แล้ว หมากอ่อนก็มีอยู่เดี๋ยวนี้ ต้องหดน้ำเอาเลยพี่น้อง ผักหอมซีงามๆเลยพี่น้อง อีพ่อลกไปกินสิเบิดแล้ว หอมป้อมก็งามๆ อีพ่อลกไปกินซุมื้อซุมื้อ ลกกินเบิดแล้วก็สิได้ปลูกใหม่
ผักสลัดวะนะ
แม่น
คือไอ้สัตว์
จักแหละ มันตายบ่ แต่ผักกาดขาวนี่พ่อลกไปแกง แกงใส่ปลา ไป พอแล้ว เอาหอมปัว หอมบัวพี่น้อง งามงาม บ่ได้เอาปุ๋ยใส่ยังงามปานนี้
หอมเปรย์เนาะ
กำลังขึ้น อันนี้กำลังแตกคือกันนี่ หอมลาบ ถ้าแตกนี่ทั่วบ่แถวนี้นะ แตกไวๆเลยนะ ใส่หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย จั่งแซ่บ เป็นจั่งใดบ่ ผักเฮาก็บ่ได้ซื้อดอกพี่น้อง เก็บอยู่สวนแล้วเฮาปลูกเอง มื้อแลงมื้อนี้สิบงผักเลย มื้อแลงเบิ่งก่อนพี่น้อง จะเอาแบบแก่นมะเขือเอามาบงพร้อม ไป มาอ่อมหอยนี่พี่น้อง ตัวนี้เฮาสิ เมนูเฮาก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง อ่อมหอย ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้ ตัวนี้สิคั่วใส่น้ำมันก่อนพี่น้อง การอยู่การกินบางคนก็เฮ็ดบ่คือกัน บางคนเพิ่นสิบ่ใส่น้ำมันนะ เอาหอยลงไปคั่ว
ชอบลงเลย
โอ๊ย ตาย ตาย นะ หอยนี่ก็ล้างแท้ล้างว่าเด้พี่น้อง สามสี่น้ำ ล้างใส่น้ำเกลือ มันเกลือค้างอยู่นี่
เค็ม เรื่องคนรักปลาพี่น้อง
เอ้ย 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 รักปลาเด้อ
ว่าแล้วพี่น้องว่ารักมันนั่งเลย
สลัดเทาบ่เพิ่น คั่วจ้ะพี่น้อง คั่วไปแล้วเนี่ยก็จะเอาน้ำใส่
เอาตัวลง ตายของข้างเลย
หมดแล้ว ซาวสี
หลายอยู่บ่เฟิร์น
พี่จะเอาน้ำใส่เลยพี่น้องเด้อๆ
มีแต่ปลาค่อล้วน
ปลาค่อกับปลาเข็ง ปลาค่อกับปลาเข็ง ซื้อรถ บ่เป็นหยังดอก เฮาสิเอาอันอ้อม อันนี้ใส่นี่อยู่ มันคือเก่า
ทีนี้ก็บ่เอาน้ำเข้าเบือนี่โลด
ใส่น้ำนิดหน่อยอะจ้ะพี่น้อง ใส่ข้าวเบือก็ใส่นะพี่น้องนะ ใส่ แต่ว่าใส่ทีหลัง ใส่น้ำพอเอาเจาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็คนเลยจ้า เอาหัวสิงไคใส่จ้ะพี่น้อง แล้วก็ใส่ข้าวเบือ ลาบเทาปันกินเด้อเปิ้นเด้อ ลักปลาหมู่นะฮะ เดี๋ยวแซ่บเลยพี่น้อง หอมหอมหอมน้ำมัน ใส่น้ำปลาจ้ะพี่น้อง ใส่ผักเค็มซ้ำผัดว่า ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย บ่ใส่ก็บ่แซ่บ ใส่หลายก็เปลือง ให้รสดีจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความนัว ตักนางเลิศลงไปพี่น้อง แล้วค่อยใส่ตามหอมบัวค่อยทีหลังเอา
น้องมันทุกข์มันยากบ่สมกับอ้ายกะรำผู้ให้
หอมบัวผักชี
มีนักร้องแล้วบัดนี้
พี่น้องเอ้ยเฮ็ดอันกับข้าวก็มีนักร้องมาร้องเพลงให้ฟัง
คิดว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้อง
<laughs> เราจะดังเลย
เป็นแต่แซ่บให้พี่น้องนี่ใส่นางเลิศไปหลายๆเลิศคือไอ้เปลืองนี่หรอปะ หอมบัวผักหอมซีลงไป ทุกอย่างปลูกเองพี่น้อง ไม่เสียเงินซื้อ หอยก็ไปเก็บเอง ถ้าให้จะสุกจักน้อยเราก็ปรุงนะพี่น้องเนาะถ้าให้ผักยุบ ให้นางเลือดสุกจักน้อย หอยเราก็สุกแล้วล่ะ ทอดหนังหมูจ้ะพี่น้องทอดหนังหมูกินกับตำบักหุ่ง ทอดเคียบหมูนั่นเองนะพี่น้อง แม่ก็จะมีตำบักหุ่งแกงหน่อไม้มีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย หมูเราก็สิทอดกันกับนั่นแหละ บ่าวเจมันก็สิมาตำซะพี่น้อง
สบายดี
ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ต่ำ
แล้วก็ใส่เครื่องไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องใส่มะเขือใส่กระเทียมใส่ อย่างเนี้ย
เผ็ดกระเทียม แป้งนัวน้ำตาลกะปิ
ใส่กะปิพร้อมพี่น้องแล้วก็เครื่องตำเฮา ใส่มะกอกใส่มะเล่นมะนาวมะนาวก็เก็บอยู่สวนเฮาเลยพี่น้องมะกอกก็เก็บอยู่สวนคือกัน เก็บมาวานนี่ แล้วมะนาวกับเฮาตัวนี้ก็เก็บอยู่สวนเลยพี่น้องหน่วยใหญ่ใหญ่ สะออนมะนาวหน่วยใหญ่ ตำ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 
เผ็ดแห้งเลย
ซอยมักเลนใส่พี่น้อง วันนี้เปิ้ลมากินข้าวนำอีแม่กับอีพ่อก็ บ่ฮู้สิมากินข้าวเฮือนหรือบ่มื้อนี้ไปเวียกพี่น้อง ส่งสิบ่มาดอกเห็นเอาข้าวไปกินนำอยู่ เราก็เลยกินกันแต่ส่ำนี้แหละ อีพ่ออีแม่ไปเวียก กับบ่าวเอ๊ะ เจ้านี่กับอันบ่าวเจ๋กับน้องก็อยู่เฮือนกัน ตอนแลงคิดว่าจะไปหากินพี่น้องว่าสิไปหากินหยัง บางทีก็จะไปสูดรดน้ำมื้อแลงนี่พี่น้องเห็นเอาของไอ้เพืองส่วนไป สูดรดน้ำสะเดาะเคราะห์นะพี่น้องเนาะจะสิ่งดีๆเข้ามา ประมาณ 3-4 โมงก็ไปเลยพี่น้อง ไปมาแล้วก็เสียงสิมาบงพักบ่ไปเบิ่งพักก่อน ว่าอยู่อาวสวนอาเป็นบงบ่สิขอผักเพิ่นมาบงแล้วก็สิปลูกกันมะเขือมะเขือจนนี่พร้อม
หนักหนึ่งพอแล้วเนาะ
สอนบักนาวพี่น้อง บีบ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  น้ำหลายๆ พี่น้อง ใส่อีก
กินก็บ่ได้แล้ว
บ่ส้มดอก บ่ส้มแฮงดอก พอละ จากหมากเล่น จากหมากกอกแล้วพี่น้องเนาะ ซีมเบิ่งแล้วค่อยใส่อีก เส้นมันหุ่งกะแช่เย็นพร้อมเลยพี่น้อง คักขนาด เส้นค่อยเด้งดี มีแก่นพร้อมนี่ โขะถิ่มแก่นนะ โขะใส่อ่าง นี่น้ำปลาแดกพี่น้อง น้ำปลาแดกปรุงสุกเรียบร้อยแล้ว
เป็นพรีเซนเตอร์ให้เพิ่นบ่นี่
เพิ่นบ่ได้จ้างเฮาเนาะ ใส่ลงไป ใส่อีกเลย บ่วงเดียวสิพอ
กะปิแหละ
นี่พี่น้อง สีสันเป็นตากินอยู่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าสิเป็นกินบ่เป็นกินนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่นี่เหรอ
เทใส่นั่นน่ะ ชัวเทลงไปพี่น้อง เราจะใส่ผ้าไว้แบบนี้นะ เสร็จแล้วตาพี่น้อง เมนูสุดเลิศวันนี้มีตำบักหุ่งใส่มะกอก อ่อมหอยใส่ผักนางเลิศ แล้วกะแกงหน่อไม้ใส่ผักอีแงะ แล้วกะทอดหมูจ้ะพี่น้อง ป๊าด แนวแซ่บๆ มื้อนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นได้กินบ่ได้กินก็เอิ้นคือเก่าแหละพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้องเด้อ
ออกไป
มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าว มา มาเด้อพี่น้อง ตำหุ่งแคบหมูก่อน แคบหมู กินเสียงดังจักหน่อยพี่น้อง มันกรอบ
แต่กะปิทำมาขนาดนั้น
นี่วะ
ต้มมี่นะ
หมูจุบ แซ่บไปจ้อง เป็นไง
กินเทื่อละอย่างบ่
จุบนะยาก
มาเด้อพี่น้องเด้อ มาจูบปากนำกัน เตาะก้นจูบปาก
คืออันเขาเจ้าเว้านะ กินหอยนี่แหละ
โต ไปตำเมี่ยงกัน หัวไชไคร้แล้วจะมาปันกินเด้อ
ตำแล้วก็เด้อ
แล้วก็ดวงนะ
มาไวนะ
เออ เออ ตำแล้วก็จะมา
5 นาที
สู้ดวง เออ บ่ให้อยู่นำดวง
เราไม่ปันไข่
ข้าวบ่กินตำบักหุ่งของข้อยบ้าง เอาไปแล้ว
มันจะได้ตำเมี่ยงมาให้กินนะ ฮะ
ผู้บ่าวโทรหาผู้สาว อยากกินข้าวกับเพลิมอะ มากินข้าวกับที่รัก แต่ผู้บ่าวเครียดเข้าใจผิดว่า <laughs> กินกับผู้บ่าวแล้วกินกับอันนี้เดี๋ยวจุบไปเลยจุบ
มามาพี่น้อง
บอกงามอยู่ขนาดหนอง
งามเลยปะ ไปเก็บอายุให้ทำก็นี่
งาม
ไปความไก่
งามก็อันนั้น เขาไปหาอยู่โรงเรียนนะ บ้องยาวอยู่ขนาด จิหลอกคุดมาเลยเจอโทรศัพท์ตกน้ำค่ะบ่ได้เอ็ดกินเลยจิหลอก อยู่กลางกระปุก
ตกหมดเลย
พอกับมองเลย
มันจะกับเป้แบบนี้ตาย
เงินกับบ่มี
มันก็มีแต่แม่งทุก
อืม
มันบ่ตกอะเจ๊เอ้ย อาศัยน้ำกระยังหะนะ
อืม
พายไปพายมาแล้วเอ๊ะเลือกเอาอันกระยังไปจุ่มน้ำเองตัวเองแหละให้เอ็ดเอง
ลืมบ่
คุดออกมาฮือโทรศัพท์จุ่มน้ำก็นี่ค่ะ
นี่หน่วยไม้
มันเป็นแผ่นก็ไม่ไหม้อะนะ
มันแบบนี้
มันเป็นแผ่น
ก็อยากได้อยู่แต่ มันต้องงอ
แม่
จุบยักยักกระเบือหลายพวก จอดจอดจุบหอยพี่น้องมาเด้อ
ข้าวเต็มปากนึงเออ โอ้
มากินแต่กันข้าวยังติด
จุบไว้น้ำข้าวนะ บู
อ้อมใจอันน้ำมันแซ่บๆพี่น้อง
ไปซอกไม้ก่อนเด้อ ไปคัดปากมันออก
เอามา
กินแต่เหล้าแต่น้ำ กินยา บำรุงเลย
ไม่อยาก
เอ้ย
ยังจะมองแต่แม่ผู้เดียว
อืม
ล้างให้รอบอันนี้หอยอะล้างให้ล้างว่า มือจนขาดล้างหอย
คดเอาเข้าออก ผู้เจ๊
เข้าโอ้โหก้อนใหญ่ขนาด ลูกก้อนมันก้อนแม่ไม่ออกง่าย
เสียงนั่งกินข้าวติ้น
ข้าวกิน
คิดว่าอีเปิ้ลก็
พี่บอกข้าว
เฮ็ดลาบลงมาแล้ว
มาละ มาลากินละ มาติน มาลากินละ
เอารถไปเลยสั่ง
ให้ไปสวน เพื่อขึ้นบะหมี่เลย เอา
ไอ้ตัววางเวียกไปพุ่นเนาะ ไปสวน
ว่าบ่ กินอะไรยาก
ไปกับตัวนี้ค่ะคณะเป็ดตายตัวหนึ่งไปนะ
เป็นบะหมี่หัวเลย
ไป ตัวนี้อันนั้นแซ่บขนาดเลือดแปลง มาไปเตรียมเครื่องทุกที่ไป คือปลาไปพัดเอา ไปมันก็หอมไปเตรียมไป ใครจะหอมที่สวนนี่
เตรียมปุ๊บก็เตรียมส่วน หอมเธอก็มีเบิด
ไปเวียดนามก็ได้ ปลาคลิป
จุบออกจักเถื่อ
ดูก้นมันก่อนนะหน้าก้นมันกว้างโพดเลยมันบ่ออก
นี่นะ เอาก้นมันออกหลายพวก
น่าจะอ้อมไส้บอล เมื่อหน้าจะอ้อมไส้บอลสู้พี่น้องกินพี่น้อง แต่ก็นี่ก็ขอขอบใจ FC เบิร์ดสุภูสุคนที่ขอติดตามขอให้กำลังใจตอนนี้นะพี่น้องเนาะ ไปใส่กับบ่ได้แล้วตอนนี้โควิดพี่น้องเอ้ย มาตอนนี้โควิดหลายหลายใกล้ๆบ้านนี่แหละแต่บ้านที่นี่บ่มีดอกแต่ว่า บ้านติดกันน่ะหลายหลาย
มันกับเปื่อนนี่
มาติดกันได้หลายหลายโควิดพี่น้องวันนี้ก็เมื่อวานติด10ปลายคน สัตว์ตัวนี้ก็ขอฝากบรรยากาศไว้ที่นี้ด้วยพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่าวตัวนี้และกับครอบครัวคลิปต่อๆไปเนาะ กำลังใจที่ดีก็คือการกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าทีนี้ก็กลับคำว่า สบายดี
สบายดี